ผมทำงานอยู่ห้องรุ่นพี่เลยหนึ่งชั่วโมง ผ้ายังพร่องไม่ถึงครึ่ง ผมจึงเริ่มกระวนกระวายนิดหน่อย เกรงว่าอาจจะทำงานเสร็จไม่ทันตามเวลาที่กำหนดกันไว้ เลยเอ่ยปากขอโทษเขาล่วงหน้า นายจ้างได้ฟังก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ชื่นชมในผลงานที่ผมทำผ่านไปชิ้นแล้วชิ้นเล่า บอกว่ารีดได้เนียบกว่าเขากับแฝดน้องที่รีดกันเอง ถ้าผ้ามาล็อตหน้าเขาจะใช้บริการผมอีกแน่นอน ผมดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น มุมปากลอบยิ้มน้อยๆด้วยความภูมิใจ ลงมือรีดผ้าไปเรื่อยๆ โดยรีดให้เนียบทุกชิ้น ราวกับว่าเป็นเสื้อผ้าของตัวเอง ตอนรีดมาถึงกองเสื้อผ้าไซส์ แอล กับ เอ็กซ์ แอล ผมสังเกตว่ามีหลายชิ้นที่เป็นแบรนด์แพทเดย์ มันเป็นโลโก้ที่ค่อนข้างแปลกตา ที่คิดว่าไม่น่าจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน พออ่านทวนชื่อแบรนด์ ผมพลันนึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ก่อนหน้านี้รุ่นพี่เคยบอกว่าผ้าที่ให้ผมรีด เป็นผ้าที่รับมาจากต่างประเทศ และผ้าที่พวกเขาทำเอง ไม่แน่ใจว่าแบรนด์นี้อาจเป็นของพวกเขา เพราะมันพ้องกับชื่อเล่นของพวกเขาพอดี ผมเลยถามพี่แพทที่กำลังเดินมาหยิบผ้าไปแขวน ซึ่งคำตอบไม่ต่างจากที่คาด เขาบอกว่ามันเป็นแบรนด์ของพวกเขาที่ช่วยกันออกแบบและตัดเย็บเองกับมือ บางตัวสั่งทำจากบริษัทของแม่ โดยทั้งหมดยังเป็นต้นแบบ เขาคิดว่าถ้าถ่ายรูปโพสต์ลงเป็นตัวอย่างแล้ว คนคงสนใจเยอะ พวกเขาจะเปิดขายภายใต้แบรนด์ของตัวเองอย่างจริงจัง ผมฟังแล้วทำตาโต นึกถึงที่พวกเขาปูแผนธุรกิจส่วนตัวไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ทั้งที่อายุไล่ๆกับผม ขณะที่ผมไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่พวกเขามีรายได้จากธุรกิจขายเสื้อผ้ามือสองเป็นกอบเป็นกำ ความจริงเขาก็ไม่ได้บอกผมตรงๆว่ายอดขายเท่าไหร่ ผมสังเกตจากยอดติดตามร้านใน ไอ จี ที่เขาให้ดู มันมีคนติดตามเกือบแสน มีคนสนใจทั้งเสื้อผ้าทั้งนายแบบมากพอกัน ผมเลยเดาว่ายอดขายแต่ละเดือนคงไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ติดตามแน่ พี่แพทเลื่อนให้ผมดูอัลบั้ม เสื้อผ้าไซส์เล็กที่เป็นภาพชุดแขวนข้างฝาบ้างให้หุ่นสวม บอกว่าเขาอยากจะให้ผมเป็นแบบเสื้อผ้าพวกนี้ เขาตามหาผู้ชายตัวเล็กๆมานาน แต่ยังไม่มีใครตอบตกลง เพราะกลัวถูกใช้งานหนัก ผมเป็นคนแรกในรอบสองปีที่ทำให้เขาสมหวัง จริงๆนะ พี่ชอบผู้ชายตัวเล็กมากเลยนะ เห็นแล้วรู้สึกน่ารักดี รุ่นพี่พูดพลางส่งยิ้มให้ แววตาที่มองผมมันเหมือนกับตอนเขามองเจ้าเหมียว หากนั่นทำให้ผมผงะไปชั่วอึดใจ รู้สึกคันหยุบหยิบในใจแปลกๆ ใบหูร้อนเผาเล็กน้อย ราวกับใครเอาไฟแช็กมาลน <coughs> พี่ดีที่นั่งเงียบอยู่นาน กระแอมเสียงดังเหมือนจงใจ เหลือบมาทางแฝดพี่ ในตาสื่อความหมายบางอย่างที่ผมพอจะเข้าใจมันได้ไม่ยาก อารมณ์นี้มันเหมือนกับตอนเพื่อนแซวเวลาที่เราอยู่กับคนที่เราแอบชอบ ซึ่งกรณีผมกับพี่แพทมันไม่ใช่ ทันทีที่เข้าใจความหมายที่อีกฝ่ายสื่อ แฝดพี่สะดุ้ง ใบหูสีเข้มขึ้นเล็กน้อย รีบโบกมือไปมาแก้ตัวราวกลัวผมจะคิดไปไกล เออคือ พี่หมายถึงน่ารักแบบอยากตัดชุดให้น่ะ เคยลองออกแบบมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ลองตัดชุดดูสักที เพราะยังหานายแบบไม่ได้ พอเห็นเราก็เลย ผมผงะศีรษะ หลุดขำในท่าทีเงอะงะของเขาบอกว่าเข้าใจ รุ่นพี่เห็นผมหัวเราะเขา เขาก็หัวเราะตาม พี่ดีที่อยู่ห่างๆก็ส่งเสียงขำพืด ก่อนก้มหน้าขีดเขียนลงบนกระดาษต่อ ขณะที่เจ้าหมูช่อปือตาขึ้นมาดูมนุษย์หน่อยหนึ่ง แล้วค่อยลุกขึ้นยืน เดินสะบัดหางเอื่อยๆ ไปทางอื่น ราวกับว่าพวกเราหมดความน่าสนใจ ผมส่ายหน้ามองตามเจ้าขนฟูยิ้มยิ้ม ก่อนหันกลับมาลงมือทำงานของตัวเองจนเสร็จสิ้นหน้าที่ งานรีดผ้าทุกชิ้นของผมปราณีตไร้รอยยับ และใช้เวลาสองชั่วโมงพอดิบพอดี ตอนผมหมุนปุ่มควบคุมไปที่คำว่า off และดึงปลั๊กออก พี่แพทปรบมือให้ผม ออกปากชมว่าผมเก่งมาก เขาประทับใจในฝีมือผมจริงๆ ทำงานดีและไวยิ่งกว่าที่คาด ผมยิ้มรับคำชมด้วยอาการเก้อเขินเล็กน้อย พลางช่วยเขาเก็บที่รองรีดเข้าที่ งั้นพี่โอนเงินให้เลยนะ หนึ่งพัน เออ ผมทำท่าอึกอักเล็กน้อย เมื่อนึกว่าผมไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ให้กดแล้ว บอกนายจ้างว่ารบกวนขอเป็นเงินสด รุ่นพี่ขมวดคิ้วเหมือนแปลกใจเล็กน้อย หากไม่ได้ถามเหตุผลให้มากความ เขาเดินไปยังโต๊ะที่พี่ดีนั่ง ตบไหล่แฝดน้องดังแปะใหญ่ ส่งยิ้มกว้าง ยื่นมือตรงระดับหน้าบอกว่าขอแบงค์พันหนึ่งใบให้ผม พี่ดีกรอกตาใส่แฝดพี่เล็กน้อย เหมือนตำหนิที่มารบกวนเงินจากเขา บ่นว่าจะจ้างคนทำงานไม่รู้จักพกตังติดตัวไว้บ้าง พี่แพทยิ้มแห้ง ตอบกลับว่านึกว่าผมจะให้โอน เลยไม่ได้กดตังมาเผื่อ จากที่ฟัง พี่แพทดูจะเป็นลูกแม่ผม ที่ชอบกดเงินออกมาทีละน้อยๆ ส่วนแฝดอีกคนไม่ต้องสงสัย ผมแอบเห็นแบงค์พันในกระเป๋าเขาหลายใบ ตอนล้วงส่งให้แฝดพี่ พี่ดีเป็นประเภทเดียวกับผมที่ชอบกดตังติดตัวไว้เยอะๆแน่ ผมชักเป็นห่วงอนาคตเขาซะแล้วสิ ถ้าหากเกิดทำกระเป๋าตังหายขึ้นมา คงช้ำใจไม่ต่างจากผมแหง แต่ว่านักธุรกิจระดับนี้ บางทีเงินหายแค่นี้ เขาคงอาจจะไม่สะเทือนอะไรก็ได้เลยละมั้ง หรือถ้ามองในแง่ดี เขาก็คงไม่เลินเล่อเหมือนผม ผมตอบตกลงง่ายๆ เพราะสุดสัปดาห์นี้ผมไม่มีเรียน เลยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา เขาจะเรียกใช้งานเมื่อไหร่ผมพร้อมเสมอ จะรีดผ้าหรือนายแบบ ผมก็มีเวลาให้พี่เขาทั้งวัน ขอให้มีเงินจ่ายให้ผมก็พอ รับเงินยัดใส่กระเป๋า ผมขอตัวกลับ โค้งตัวบอกลารุ่นพี่ทั้งสอง ไม่ลืมที่จะโบกมือลาเจ้าเหมียวที่เลิกสนใจผมแล้วด้วย ซึ่งมันไม่ได้มองผมแม้แต่น้อย เอาแต่วิ่ง เอามือเขี่ยกันเหมือนได้เวลาปาร์ตี้ แมวพวกนี้ท่าทางดูจะเอาใจยากเหมือนกันนะเนี่ย ก่อนหน้านี้ยังอ้อนนอนซบเท้าผมอยู่เลย ตอนผมหันหลังจะปิดประตูห้อง รุ่นพี่แฝดพูดพร้อมกันว่า ไว้เจอกันใหม่ ผมผงะศีรษะยิ้มรับน้อยๆ รู้สึกชื่นใจขึ้นมา เพราะนั่นหมายความว่า พี่เขาจะจ้างผมต่ออย่างแน่นอน แต่จะเป็นเมื่อไหร่ยังไงไม่มีการยืนยันที่แน่ชัด หลังบานไม้ปิดลง ผมสาวเท้าเดินกลับห้อง ในหัวผมเริ่มวางแผนบริหารเงินหนึ่งพันที่ต้องใช้ให้พอสำหรับสี่หรือห้าวันนี้ก่อนวันหยุดจะวนมารับงาน ถ้าลองเฉลี่ยในแต่ละวัน มันตกวันละสองร้อยบาท น่าจะพอไหวอยู่ เพราะผมไม่ได้เป็นสายปาร์ตี้ หรือออกไปเที่ยวข้างนอกบ่อยๆอยู่แล้ว ค่าอาหารกลางวันสามมื้อคงเพียงพอ แต่ยังไงก็ภาวนาให้รุ่นพี่ไม่เทผมในวันหยุดนี้ ขืนเทผมต้องบากหน้ามาขอยืมเพื่อนเมทตัวเอง จริงๆนี่ผมยังไม่ได้บอกเรื่องกระเป๋าตังค์หายกับมันเลย วันนี้กลับดึกจัง เบนเอ่ยทักทันทีที่ผมโผล่หน้าเข้ามาในห้อง มันเป็นหนุ่มแว่น ผิวเหลือง รูปร่างสูงผอม กำลังนั่งขีดเขียนงานอยู่บนโต๊ะอ่านหนังสือ สภาพไม่ต่างจากพี่ดีที่ผมเพิ่งจากมา ผมเห็นมันนั่งแบบนี้จนดึกดื่นทุกวัน เรียนออกแบบ มีการบ้านชิ้นงานเยอะเหลือเกิน งานแต่ละวันไม่มีซ้ำ แต่ผม การบ้านของผมเองก็ไม่ได้มีน้อยไปกว่ากัน ส่วนใหญ่เป็นการอ่านและเขียนวิเคราะห์ แถมต้องขยันตามให้ทันกระแสโลกทุกวัน หาความรู้ใส่ตัวให้มากที่สุด เพื่อเอามันไปปรับใช้กับการสื่อสารหลายๆสถานการณ์ในคาบเรียน พอดีไปห้องพี่แฝดมาน่ะ อยู่บนห้องเรานี่เอง อ้าว ทำงานแล้วเหรอ ตกลงกันไวดีจัง เป็นไงบ้างล่ะ งานหนักไหม ผมตอบตามตรงว่าไม่หนักเกินความสามารถ แต่แอบเมื่อยแขนอยู่หน่อยๆ เพราะตอนรีดต้องออกแรงกว่าเตาไอน้ำที่ตัวเองใช้ เพื่อนพยักหน้าหงึกงัก แล้วเล่าให้ฟังว่ามันไม่ค่อยคุ้นเคยกับแฝดมากนัก เพราะเรียนคนละสาขากัน ฝาแฝดเรียนสาขาออกแบบเครื่องแต่งกาย แต่พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกับรุ่นพี่ รุ่นพี่ของมันเคยเล่าให้ฟังว่า ฝาแฝดเป็นลูกชายของคุณทยิดาเชส ดีไซเนอร์ชาวไทยสัญชาติฝรั่งเศส ที่เพิ่งกลับมาอยู่บ้านเกิดไม่นาน ผลงานสร้างชื่อในไทยของเธอคือ การออกแบบเสื้อผ้าให้เวทีประกวดมิสเตอร์มาเฟีย อันลือลั่น ส่วนลูกชายเองเจริญรอยตามออกแบบเสื้อผ้ากันตั้งแต่เล็ก เสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ส่วนใหญ่ เป็นเสื้อผ้าที่ออกแบบเอง มีแม่เป็นคนสั่งทำให้ พวกเขาสองคน เริ่มธุรกิจขายเสื้อผ้ามือสองมาเกือบสองปี รายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่าครึ่งแสน เพราะพวกเขาขายราคาค่อนข้างถูก ถ้าเทียบกับคุณภาพ และเร็วๆนี้พวกเขามีแผนจะเปิดแบรนด์ตัวเองขาย คาดว่าคงบูมไม่แพ้ของเดิม ผมได้ฟังประวัติ ยิ่งตาโต นับถือรุ่นพี่มากขึ้นเป็นอีกเท่าตัว พวกเขาเป็นแบบอย่างที่ดีของนักธุรกิจวัยรุ่นสมัยนี้ดีจริงๆ สงสัยว่าการบ้านวิชาหลักการตลาดที่อาจารย์ให้ลองไปหาธุรกิจวิเคราะห์เมื่ออาทิตย์ก่อน ผมจะลงเอยเป็นร้านเสื้อผ้าพี่แฝดเสียแล้ว คิดแล้วผมถอดเสื้อผ้าเตรียมตัวอาบน้ำทำให้ร่างกายและสมองปลอดโปร่ง แต่ในระหว่างถอดเสื้อผ้าลงตะกร้านั่นเอง เพื่อนเมทผมเริ่มจาม และจามติดต่อกันหลายครั้งจนน้ำมูกน้ำตาไหล หยิบเช็ดชู่มาเช็ดฝอยน้ำลายที่เปื้อนบนชิ้นงาน ผมเพิ่งตระหนักว่าตัวเองลืมไปเสียสนิทว่าเบนแพ้ขนแมว ผมรู้สึกผิดนิดหน่อย ขอโทษเพื่อนแล้วสารภาพว่าห้องรุ่นพี่ที่ไปทำงานมา มีแมวน่ารักสามตัว ขนมันคงติดอยู่บนเสื้อผ้าของผม ทำให้เบนแพ้ อธิบายให้ความกระจ่างเพิ่มเติมว่าเสียงตึงตังที่เราได้ยินบ่อยๆจากข้างบนคือเสียงรุ่นพี่วิ่งตะครุบแมว ขนาดผมพูด เสียงย่ำฝ่าเท้าจากด้านบนประกอบขึ้นมาทันที เจ้าเหมียวคงเริ่มแผลงฤทธิ์กันอีกแล้ว เหมือนยิ่งดึกพวกมันก็ยิ่งคึกทำนองนั้น ผมกับเพื่อนมองหน้ากันแล้วหัวเราะ เบนไม่ได้ว่าอะไร นอกจากซับน้ำมูกพลางโบกมือไล่ผมไปอาบน้ำ ผมพยักหน้า โกยเสื้อผ้าร้อยขนแมวไปวางตรงมุมห้องให้ห่างจากคนที่แพ้มากที่สุด เข้าไปชำระร่างกายจนเสร็จ ออกมาหยิบมือถือ เปิดไอจีร้านฝาแฝดดู ชื่อร้านเป็นชื่อเดียวกับแบรนด์ของพวกเขา แพทเดย์ ปกติ ผมไม่ค่อยเป็นคนสนใจเรื่องแฟชั่นหรือการแต่งตัวเท่าไหร่ แต่พอได้แวะชมร้านของรุ่นพี่แฝด ยอมรับว่ามันทำให้ผมรู้สึกสนใจขึ้นมาเล็กน้อย คงเพราะตัวเองกำลังจะได้เป็นนายแบบของร้าน เลยลองศึกษาท่าโพสจากภาพที่พวกเขาถ่าย นายแบบส่วนใหญ่จะเป็นพี่แพท สังเกตจากต่างหู ในรูปพวกเขาโพสท่ากันอย่างมืออาชีพ ให้อารมณ์ไม่ต่างจากนายแบบนิตยสาร ฉากหลังของรูปภาพเป็นรูปที่ถ่ายนอกสถานที่ มีหลากหลายที่แทบไม่ซ้ำกัน ผมเดาเอาว่าพวกเขาคงผลัดกันเป็นตากล้องเอง เพราะมันไม่มีรูปคู่อยู่ในอัลบั้มเลย พอจินตนาการว่าตัวเองจะไปยืนตรงหน้ากล้องนอกสถานที่ ผมเริ่มรู้สึกประหม่าขึ้นมา เกรงว่าตัวเองจะแข็ง โพสท่าไม่เป็นธรรมชาติ สู้รุ่นพี่ไม่ได้ ผมเลยส่ายหน้าเลิกคิดเรื่องมันไปชั่วคราวก่อน เอาสมุดบันทึกมาลองวิเคราะห์ธุรกิจของพวกเขาดู ว่าอะไรเป็นจุดอ่อนจุดแข็ง และจะวางแผนกลยุทธ์สร้างจุดขายของเสื้อผ้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างไร ผมจะได้ลองเอาไปเสนอกลุ่มเพื่อนถูก เพราะตอนนี้กลุ่มผมยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะวิเคราะห์ธุรกิจอะไรในคาบ พวกโมเดลใหญ่ๆ อย่างธุรกิจอาหาร ธุรกิจบันเทิง โดนกลุ่มอื่นจองไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมคิดว่าเสื้อผ้าวัยรุ่นของรุ่นพี่แฝดน่าสนใจ แถมยังใกล้ตัว ไม่สิ เรียกว่าใกล้หัวเลยดีกว่า พวกเขาวิ่งย่ำบนหัวผมทุกวันเป็นปีแล้ว